สวัสดีชาวราศีมังกร ดวงรายเดือนกุมภาพันธ์ 2567 เห็นไพ่แบบนี้แล้วแอบตกใจ เพราะว่าพระราชาดาบกับพระราชินีดาบมาคู่กันเลย ถามว่าไพ่พระราชาดีไหม พระราชินีดีไหม ดี ไพ่พระราชายังไงก็มั่นคง ยังไงก็นั่งบัลลังก์มั่นคง เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นหน้าท้าวเวสสุวรรณลอยมาเลย เห็นแบบนี้แล้วหน้าท้าวเวสสุวรรณมาเลยนะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการบูชาท้าวเวสสุวรรณของชาวราศีมังกร ผู้ใหญ่ผู้มีสีผู้มีอิทธิพลคนมีอำนาจนักการเมือง การเจริญเติบโตก้าวหน้า ลาภยศสรรเสริญอำนาจบารมี ใครอยากรวย ใครอยากเลื่อนขั้น ใครอยากเลื่อนตำแหน่งไพ่แบบนี้เป็นไพ่เจ้าคนนายคน แล้วไพ่เปิดออกมา3ใบเป็นพระราชาและพระราชินีทั้งหมด มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งราชการเติบโต กิจการเติบโต เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำงานราชการ ไม่ว่าคุณจะทำงานบริษัทเอกชน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักการเมืองเป็นนักกฎหมาย สัปดาห์นี้เดือนนี้เริ่มต้นความก้าวหน้า อำนาจมาบารมีเสริม แต่ อย่าปากดี ข้อเสียของคนราศีมังกรคือปากจะไม่ค่อยดี พูดตรงพูดแรง ช่วงนี้ต้องระวัง แล้วค่อนข้างหยิ่ง อย่าหยิ่ง วางศักดิ์ศรี วางอีโก้ลง ผู้ใหญ่พร้อมช่วยเหลือ คนค่อนข้างจะเสริมอำนาจเสริมบารมีเรา แต่บางครั้งเราอย่าหยิ่ง อย่าเชิด ฟังคนอื่นบ้างนะ แล้วก็ง้อคนให้เป็น เตือนแค่นี้จริงๆ ถ้าปรับตรงนี้ได้ ง้อคนเป็น เข้าหาคนเป็น พูดเป็น ยังไงก็ได้มาซึ่งลาภยศสรรเสริญ การเงินไม่ต้องห่วง ดีมาก สถานการณ์แปรปรวนคนอื่นเขาเจ๊ง คนอื่นเขาทำอะไรแล้วขาดทุนกันหมด แต่คุณสามารถนั่งนิ่งๆได้ อยู่บนบัลลังก์สบายๆไม่เดือดร้อน แต่ต้องย้ำนะ คนทำมาหากิน คนทำมาค้าขาย ต้องง้อลูกค้าและพูดจาให้หวานนะ โชคลาภโดดเด่นเหมือนกัน ช่วงนี้ขอพรท้าวเวสสุวรรณเสริมดวง การเงินโดยรวมดี มีกินมีใช้ไม่ติดขัด มีดวงตัวช่วย มีดวงอุปถัมภ์ แต่ย้ำนะ ปากพาจน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์จะย้ำเรื่องศักดิ์ศรี ย้ำเรื่องคำพูด ย้ำเรื่องของความหยิ่ง แล้วช่วงนี้เปิดใจรับฟังคนบ้าง เราไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาล ความมั่นใจในตัวเองเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้ามั่นใจแบบไม่สนใจใครเลย อาจารย์ว่าความมั่นใจแบบนี้อันตราย ด้วยความรักนะ ราศีมังกรอย่าโกรธอาจารย์นะ ด้วยความรัก ด้วยความปรารถนาดี อาจารย์อยากให้คุณเนี่ยรวยประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้า เรื่องความรัก อาจารย์ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องเดียวที่ไม่ดี เพราะว่าไพ่แบบนี้ดาบ ทิ่มแทงหัวใจ ทิ่มแทงหัวใจ อย่าประชดประชัน คำพูดเหน็บแนม คำพูดทิ่มแทง ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันนะไม่ดีนะ ปรับเดี๋ยวนี้เลย อย่าประชด รักก็บอกว่ารัก คิดถึงก็บอกว่าคิดถึง เป็นห่วงก็เป็นห่วง บางคนน่ะ ฟอร์มเยอะ ฟอร์มจัด อย่าให้มันสายเสียแล้ว ความอดทนของคนมีขีดจำกัด ถ้าคุณยังเป็นคนที่กลัวแพ้นะ หวานไม่เป็น งอไม่เป็น คุณอาจจะเป็นคนที่อาภัพรัก แล้วต้องอยู่คนเดียวไปตลอดชีวิตก็ได้ สำหรับคนมีคู่อาจารย์เตือนตรงนี้นะ อารมณ์สำคัญ บางเรื่องบางอย่างยอมกันบ้าง ความรักจะได้ยืนยาว ส่วนคนโสดไพ่ขึ้นแบบเนี้ย จริงๆอาจารย์ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ มันเป็นจังหวะที่ดวงความรักของคนโสดอะไม่เปิด ใครเข้ามาก็ไม่ค่อยกล้าคุยด้วย เพราะเขากลัว หยิ่งปะวะ เฮ้ยดูแบบอะไรอย่างเงี้ย ภาพลักษณ์ของเราอะกับเพศตรงข้ามอะไม่ค่อยดี มันเลยไม่ดึงดูด มั่นใจเกิน เก่งเกิน ดุเกิน โหดเกิน เขากลัวนะ อาจารย์จะบอกว่าถ้าคนจะเปิดใจ คุณอาจจะได้เจอพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ คนที่จะคบคนราศีมังกรได้ต้องนิ่งและใจเย็นมากๆนะ ไพ่แบบนี้มาเนี่ย อาจารย์แนะนำต้องบูชาท้าวเวสสุวรรณนะ ย้ำไปแล้วนะ องค์ละ 239 บาท รวมค่าจัดส่งไปรษณีย์ EMS ทั่วประเทศไทย เธอดูกันแล้วกัน ไพ่แบบนี้มันดีขนาดไหน สวยนะ มีถุงกำมะหยี่แถมให้นะ 239 ตอนนี้เหลืออยู่ไม่ถึง 10 ชุด ใครจะสั่งรีบสั่ง ของอาจารย์ไม่มีเก็บปลายทางเด้อ ส่วนวอลเปเปอร์ก็ยังมีให้ออกแบบนะ แบบองค์เทพจะใส่พญานาค ใส่ท้าวเวสสุวรรณ ใส่พระพิฆเนศ พระแม่ลักษมี พระแม่กาลี ใส่ได้หมด แบบไพ่ยิปซี 4 ใบก็ยังมีเหมือนเดิม เริ่มต้น 239 บาท ใครอยากจะเช็คดวงส่วนตัว ทักหาอาจารย์ได้เลย มีคิวว่างทุกวัน เป็นกำลังใจให้กันนะ ทำบุญด้วยน้ำดื่ม หรือเติมน้ำมันตะเกียงแก้เคล็ดหน่อยนะคะ โรคภัยไข้เจ็บไม่มี แต่ระวังอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหน่อยนะ ช่วงนี้ สวัสดีค่ะ